สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ร้าน2รถสวยนะครับ วันนี้ผมมานำเสนอรถขุดนะครับ ไซส์ขนาด 66 ตันนั่นเองนะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นยอดนิยมเลย KOBELCO SK60-C นั่นเอง คันนี้มาในรูปแบบ ตู้เก๋งนะครับ บูมตรง แท็กเหล็กใบมีดบุงกี่นะครับ มีลาย piping มาพร้อมเลยทีเดียว ท่านใดที่มองหารถขุดไซส์ขนาด 60 อยู่นะครับผม คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ลูกค้าได้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ราคาไม่แพงแน่นอนนะครับผมมาดูกันเลยครับ บุงกี่เป็นบุงกี่เดิมๆนะครับผม ฟัน 5 ซี่นะครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 75 เซนนะครับผมตัวนี้เราวัดเรียบร้อยแล้วนั่นเอง boom arm นะครับ สวยเดิมนะครับผมตัวนี้ มีลาย piping มาให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ boom arm ไม่มีการฉีกขาดใดๆนะครับ ก็สภาพสวยเดิมเลย มีโลโก้นะครับคำว่าโคเบนะครับอยู่ตรงกลางของตัว arm เลย ที่สำคัญนะครับ boom arm ตัวนี้ยาวสามารถตักขึ้น 6 ล้อได้แบบสบายๆนะครับ สามารถตักขึ้น 6 ล้อได้แบบสบายๆนะครับ หรือท่านใดที่อยากจะนำไปใช้สำหรับการคีบไม้ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกัน เพียงแค่ลูกค้าถอดเปลี่ยนบุ้งกี๋นั่นเองนะครับผม ถัดมาเราดูที่ตัวรถนะครับ ตัวรถเป็น body design ทรงเหลี่ยมนะครับผมก็จะมีความมนตรงด้านท้ายสักนิดนึงนะครับผม อันนี้กระจกมาเดิมบางของเขาเลยนะครับผม แล้วก็จะมีมือจับนะครับตรงนี้นะครับ เวลาเราขึ้นรถนะครับ เราสามารถจับตรงนี้ได้นะครับผมเพื่อ การขึ้นได้โดยง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะครับที่มีมาในรถขุดคันนี้นั่นเอง คือเขาออกแบบดีไซน์มาให้ตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีจริงเลยนะครับผม ถัดมาเรามาดูทางด้านล่างนะครับ มีคำว่า SK60-C นะครับผมซึ่งบ่งบอกว่าคันนี้เป็นไซส์ 60 นั่นเอง รุ่น 4 นะครับ ประตูจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ อันนี้คือประตูของเขานะครับผม อันนี้ก็เป็นทางด้านข้างนะครับ ถัดมามาดูทางด้าน หลังกันบ้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นรูระบายอากาศนะครับ อันนี้ดีไซน์มาจากโรงงานเลยนะครับ เดิมๆของเขานั่นเอง มีขอบนะครับ ตัดด้วยขอบนะครับ สีเขียวนะครับ สีเขียวสีเดียวกับตัวรถนั่นเอง มีคำว่า KOBELCO นะครับ อยู่ทางด้านท้ายนะครับ ก็เห็นเด่นชัดเลยทีเดียว ท่อไอเสียจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ อันนี้คือท่อไอเสียของเขา ถัดมาเรามาดูที่เครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆของเขามาเป็นเครื่องยนต์ยันมานะครับ4สูบนะครับผม ปั๊มจะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ก็คือปั๊มไฮดรอลิกนิ้วนั่นเองนะครับผม อันนี้หม้อน้ำอยู่ทางด้านขวานะครับ กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับสำหรับห้องเครื่องยนต์นะครับผม การจัดวางดูดีเลยนะครับ การดูแลไม่ยุ่งยากแน่นอนนะครับผม ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นรูระบายอากาศนะครับ อันนี้ก็มาเดิมๆจากโรงงานเหมือนกับทางฝั่งนู้นเลยนะครับผม ส่วนทางด้านข้างตรงนี้จะเป็นถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ อันนี้เปิดเติมตรงนี้ได้เลยนะครับ คือถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับผม อันนี้เป็นถังน้ำมันดีเซลนะครับ ลูกค้าสามารถเปิดเติมตรงนี้ได้เลยนะครับ ถังน้ำมันดีเซล หม้อแบตเตอรี่จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ อันนี้คือหม้อแบตเตอรี่ ก็ ตัวรถนะครับกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับลูกค้าสามารถเปิดดูและ service ได้โดยง่ายเลยนะครับผม คันนี้นะครับมากับ track เหล็กนะครับ track เหล็กก็สภาพเดิมๆของเขานะครับ อันนี้คือสภาพ track เหล็กนะครับผม ถัดมาเรามาดูตัวใบมีดกันบ้างนะครับใบมีดสภาพสวยนะครับผมก็ไม่มีการฉีกขาดใดๆนะครับอันนี้ยังเกลี้ยงๆอยู่เลยนะครับยังเลี่ยมๆอยู่นะครับผม แล้วก็มีมาแท็กเหล็กอีกข้างหนึ่งนะครับก็สภาพสวยเดิมเลยทีเดียว ถัดมาเรามา ดูที่ภายในกันบ้างนะครับผม อันนี้คือภายในของเขานะครับ ภายในก็ไม่แตกต่างจากรุ่นที่เคยรีวิวไปนะครับลูกค้า control เป็น control สั้นน้ำมันนะครับซ้ายขวานะครับผมคันเร่งจะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับผมส่วนหน้าจอจะอยู่ทางด้านขวานะครับแล้วก็มีระบบสวิตช์ต่างๆควบคุมอยู่ทางด้านขวานะครับตัวเดินจะอยู่ทางด้านหน้านะครับซ้ายขวานะครับผมเบาะนั่งสภาพสวยนะครับก็ไม่ฉีกขาดใดๆนะครับผม ให้ดูด้านบนตู้เก๋งกันบ้างนะครับอันนี้คือด้านบน กระจกด้านข้างสามารถเปิดออกได้นะครับเพื่อรับลมนั่นเองเดี๋ยวเรามา ชมการเทสทดลองขับกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็คือการรีวิวสภาพโดยรวมให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมนะครับผมถ้าหากท่านใดสนใจนะครับอยากดูรูปภาพตรงไหนเพิ่มเติมนะครับหรืออยากดูวิดีโอการขับแบบไหนลูกค้าสามารถโทรหาแล้วก็แจ้งเซลล์ฝ่ายขายเราได้นะครับเดี๋ยวเราจะจัดส่งให้ลูกค้าได้รับชมนั่นเองนะครับผมท่านใดที่สะดวกมาดูรถก็สามารถมาดูได้นะครับที่ร้านพานทองชลบุรีนะครับหรือท่านใดที่ไม่สะดวกมาดูรถนะครับก็ สามารถแจ้งเซลล์ฝ่ายขายเราได้นะครับตามที่บอกไปนะครับอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถแจ้งได้นั่นเองนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ KOBELCO SK60-C นะครับ sizing ขนาด 6 ตันนะครับผม ราคาเสนอขายอยู่ที่ 479,000 บาทนะครับ 479,000 บาทนะครับท่านใดที่สนใจสามารถโทรเข้ามาจับจองด่วนได้เลยที่เซลล์ฝ่ายขาย 061-696-0160 061-696-0160 นะครับผมท่านใดที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ